ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
อ้าวกลับมาช่วงนี้นะครับก็ติดตามเรื่องราวของสโมสรกันบ้างทีมชาติก็รู้กันแล้วว่าคุณต้องเชียร์สิบเก้าปีในสัปดาห์หน้าดัง
ค่ะ
อืม
นั้นวันนี้เชียร์สโมสรกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอ่ะพี่ไปเตรียมตัวเลยนะครับในช่วงเซียนบอลหัวเขียวติดตามความพร้อมเกมไทยลีกกันครับ
เซียนบอลหัวเขียว
การแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะคะก็แข่งขันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดด้วยกันค่ะไปดูสรุปตารางคะแนนกันก่อนค่ะหัวตารางนะคะยังเป็นสองทีมที่ขับเคี่ยวกันอย่างสูสีค่ะนั่นก็คือ เอส ซี จี เมืองทองกับบุรีรัมย์สองทีมนี้นะคะมี ห้าสิบสาม คะแนนเท่ากันประตูได้เสียต่างกันแค่ลูกเดียวเท่านั้นค่ะส่วนอันดับที่สามนะคะบางกอกกลาส สี่สิบสาม คะแนนและก็แบงค็อกยูไนเต็ด สี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างดีกว่านะคะสามทีมท้ายตารางค่ะสระบุรีราชนาวีและก็ ที โอ ที สัปดาห์นี้มีคิวเจอกันด้วยนะคะสิบหกคะแนนและก็สิบสามคะแนนตามลำดับค่ะ สัปดาห์นี้น่าสนใจตรงที่โปรแกรมการแข่งขันนะคะก็จะเป็นการเจอกันของทีมที่น่าจะมาตัดคะแนนแล้วก็สูสีกันทั้งหัวตารางและก็ท้ายตารางเลยด้วยวันนี้นะคะมีการแข่งขันกันทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันค่ะ สิบแปดนาฬิกาแข่งขันสองคู่นะคะเชียงรายพบกับศรีสะเกษแล้วก็สระบุรีราชบุรีมิตรผลพบกับบางกอกกลาสค่ะ สิบเก้านาฬิกาสองคู่ค่ะราชนาวีพบกับการท่าเรือและก็แบงคอกพบกับบุรีรัมย์คู่นี้คู่บิ๊กแมตช์เลยค่ะ ยี่สิบนาฬิกานะคะคู่สุดท้ายของวันนี้โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะมีเกมการแข่งขันกันอีกสี่คู่ด้วยกันค่ะ สิบแปดนาฬิกาสองคู่ค่ะชัยนาทพบกับนครราชสีมานะคะและก็อีกหนึ่งคู่ ที โอ ที พบกับสระบุรี เอฟ ซี สิบเก้านาฬิกาค่ะชลบุรีพบกับสุพรรณบุรีและก็ ยี่สิบนาฬิกาคู่สุดท้ายอาร์มี่พบกับ บี ซี เทโรศาสนะคู่บิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้ค่ะพี่บีอันดับที่สี่และอันดับที่สองโคจรมาเจอกันแล้วก็จะตัดคะแนนกันด้วยนั่นก็คือแบงคอกพบกับบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างพี่บี
ก็เกมนี้แบงคอกคือน่าเสียดายที่จะขาดกัปตันทีมโรแมนแกสมี่สำคัญนะครับแต่ก็จะได้วิทยาหมัดหลำมาเล่นแต่วิทยานี่ต้องระวังระวังใบเหลืองใบแดง
ครับ ใช่
นะเขาเป็นพวกประเภท hard man นะครับ เกมนี้ผมว่ามองที่ศักยภาพของแบงคอกเนี่ยคือไม่ขี้เหร่นะครับผลงานดีต่อเนื่องแม้ว่าสองนัดจะไม่ชนะนะครับแต่ว่าการกลับมาเล่นในบ้านที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงสนามแห่งนี้มีอาถรรพ์สำหรับทีมเยือนพอสมควรเหมือนกันครับมันไม่ได้อาถรรพ์ว่ามีเจ้าที่เจ้าทางอะไรแรงนะแต่สนามที่นี่เนี่ยหญ้ามันเล่นยาก
ครับ
อืม
หญ้ามันค่อนข้างยาวบอลมันจะวิ่งช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเกมถ้าฝนไม่ตกลงมานะครับจะเป็นปัญหาสำหรับทีมที่เล่นฟุตบอลบนพื้น
ครับ
ค่ะ
อย่างบุรีรัมย์พอสมควรเหมือนกันแล้วบุรีรัมย์เนี่ยเพิ่งกำศึกหนัก นะครับกับชลบุรีในฟุตบอล เอฟ เอ คัพมาเมื่อกลางสัปดาห์ด้วยความเหนื่อยล้าก็ย่อมจะต้องมีแล้วก็ความกดดันที่ว่าจะต้องชนะ
ค่ะ อืม
แล้วชนะเนี่ยก็ต้องยิงประตูด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องยิงแข่งกับอีกทีมคือ เอส ซี จี เมืองทองความกดดันก็ย้อนย้อนกลับมาเล่นงาน
ค่ะ
นะครับแบงคอกเนี่ยคงจะยากที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ละแต่มีดีพอที่จะเอาได้สักแต้มหนึ่งในเกมนี้กับบุรีรัมย์
ค่ะ
นะครับไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการที่จะมาคว้าสามแต้มนะครับอืมผมว่าเกมน่าจะจบลงด้วยกันเสมอกัน
อ่านะครับอันนี้คือทัศนะพี่บี อ่ะ
อืม
อืม
มองเสมอนะครับลองดูเสียตัวทั้งสองทีมนะครับว่าคาดการณ์ในการสนามวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ลองดูของ แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านกันก่อนในการเสียตัวจริงนะครับระบบการเล่น ก็คือ สามห้าสอง นะครับ ระบบที่มาโน่ โพลกิ้งนั้นใช้อยู่แล้วก็ pressing ค่อนข้างดีด้วยนะครับเกมริมเส้นเติมเกมโดยเอกชัยสำเรแล้วก็ดาแกนพอตโควิดนะครับรวมถึงกองหน้าก็เข้าขากันดี
ครับ
ค่ะ
ตาตู้นะครับกับทางเจอซี่จอนถึงแม้จะ
อืม
ไม่มีทางโรแบร์ตกัสมี่ก็ตามส่วนบุรีรัมย์ครับสามารถสองระบบเดียวกันนะครับความลงตัวของบุรีรัมย์คือการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นทุกตำแหน่งสลับกันแล้วก็เติมเกมได้ตลอดทั้งเกมนะครับมีความฟิตสูงมาก วันนี้ถ้าเกิดดูจากผังแล้วเนี่ยถ้าคาดการใช้ทางขวาเป็นนฤบดินทร์นะครับซ้ายธีรทรแล้วก็จักรพันธ์แก้วพรหมจะเป็นหน้าต่ำ โดยใช้มาเชน่ากับทางดิโอโก้หรือซันโตนะครับเป็นตัวทะลุทะลวงก็อันตรายครับแต่ว่ายื้อเสมอได้ไหมก็มีโอกาสเพราะว่าเมืองทองขนาดว่ามาดีๆเนี่ยก็
ค่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะท้ายเกมกว่าจะบดเอาชนะได้นะครับ
นะ ใช่วันนั้นก็คือฝนตกด้วย
ค่ะ
มีตัวแปรถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมว่าวันนั้นเมืองทองชนะไม่ได้
ครับ
นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
อ่าต้องดูปัจจัยพวกนี้ด้วย
ถามคู่เมืองทองด้วยได้ไหมคะพี่บีจะเจอกับโอสถสภา
ใช่ใช่ ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้ขับคี่สูสีกับบุรีรัมย์ต่อไปไหม
อ่า คือโอสถเนี่ยผมไม่นับว่าเขาเล่นในบ้านนะ
ค่ะ
เขาเล่นที่ราชมังคลาเหมือนเล่นสนามเป็นกลาง
ครับ
แล้วนักเตะเมืองทองเนี่ยปาเข้าไปครึ่งทีมแล้วครับที่คุ้นเคยกับการเล่นที่สนามราชมังคลาเพราะ
เกมระดับชาตินะ
เล่นทีมชาติกันมาประจำอยู่แล้วเพราะนั้นผมคิดว่าเมืองทองเนี่ยไม่น่าพลาดที่จะเก็บสามแต้ม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องที่จะยิงกันถล่มทลายแบบเดิมเนี่ย
เออเหมือนเกมก่อนเนี่ย
มันคงไม่มีให้เห็นแล้วครับ
ครับ
มันมันมัน impossible จริงๆนะไม่เกมที่แล้วเนี่ยผมไม่อยากจะจดจำเลย
ครับ โอ้โห
เพราะวิเคราะห์
ยิงกันเยอะ
ใคร
ชัยนาทไปนี่
มาก
ใครจะไปเชื่อ
หมดท่าเลยนะครับโดนไปเจ็ดลูกนี่หมดจริงๆเนี่ยฮะเสียคนเลยครับ
ครับ อ่า ยังไงก็ต้องดูแล้วครับว่า
อืม ฮะ
ในสัปดาห์นี้พี่วีจะจำผิดหรือเปล่า
ครับครับ
อ่าลองดู
เออ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์